ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ จะมีดาวพุธเนี่ยนะครับย้ายเข้าสู่กลุ่มดาวราศีตุลในวันที่ หก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพุธย้ายไปอยู่ตรงนี้จะร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับซึ่งอยู่ในจุดที่ สิบสอง ต่อดวงชะตา ตามหลักวิชาโหราศาสตร์จุดที่ สิบสอง จะเกี่ยวข้องกับการปล่อยวางความลึกลับความลับและก็การสิ้นสุด การหลีกหนีจากสิ่งต่างๆในชีวิต การปลีกวิเวกก็ได้นะครับการที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้นะครับมาเตือนนะฮะให้คุณนะครับควรที่จะ ปลีกวิเวกเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่คนเดียวจะดีกว่านะครับในช่วงระหว่างนี้ต้องระวังอุบัติอุบัติเหตุบ้าง ระวังการเจ็บป่วยบ้างในช่วงนี้หมายถึงว่าการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับ ผมมาเจาะให้เลยว่า สามารถทำนายเป็นผลกระทบนะฮะจากดาวพุธนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ได้ดังต่อไปนี้นะครับเฮงๆมาเนี่ย เฮงๆเฮง ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสื่อสารการวิเคราะห์และการเจรจานะครับเมื่อเข้าสู่เรือนที่สิบสองซึ่งเป็นเรือนแห่งความลับความลึกลับเนี่ยจะมีโอกาสนะที่จะมีการทำงานคือใครมาทำงานเบื้องหลัง ที่ไม่ได้ออกหน้าเองทั้งหมดนะครับเป็นงานลักษณะสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับตรงนี้จะดีงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์อย่าง คิดความคิดแบบเชิงวิเคราะห์แบบลึกซึ้งเฉพาะด้านเนี่ยจะดีการค้นคว้าข้อมูลสำคัญต่างๆในช่วงนี้จะเป็นผลดีการทำงานที่ต้องใช้การสื่อสารแบบไม่เปิดเผยตัวตนนั้นจะดีมากๆในช่วงนี้นะครับการค้นพบความลับหรือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของตัวเองหรือการ หรือคนรอบข้างเนี่ยมันจะมีความลับกับคุณก็ได้นะครับมันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้การสืบหาข้อมูลลับหรือข้อมูลบางอย่างที่สำคัญจะมีประสิทธิภาพมากคุณอาจจะนำไปสู่การแก้ปัญหาบางอย่างที่ค้างคามาหลายปีใครที่มีปัญหาอะไรอยู่เนี่ย กำลังหาข้อมูลหรือกำลังหาวิธีแก้อะไรแบบเนี้ยอะไรที่เป็นความลับอะไรที่ค้างคาในใจช่วงนี้มันมีโอกาสสิ้นสุดมีโอกาสเปลี่ยนแปลงมีโอกาส ปล่อยวาง อะไรที่ติดใจมาก่อนหน้านี้อาจจะได้ปล่อยวางสิ้นสุดจากนี้ไป ช่วงเวลานี้ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสุขความเอาใจโคจรเป็นเกษตราธิบดีความสบายใจความพักผ่อน การพักผ่อนหย่อนจิตนะครับชาวราศีพิจิกนะครับอาจรู้สึกต้องหลีกหนีความวุ่นวายค้นหาความสงบ ในชีวิต มันมีโอกาสที่จะมีการหลบซ่อนซ่อนตัว คือดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสุขพอไปอยู่จุดวินาศเนี่ย อาจจะหลีกหนีหลบหนีจากบุคคลตัวตนหรือสถานที่บางสถานที่ไปอยู่ปลีกวิเวกหรือไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองหรืออยู่กับใครบางคนนะครับที่คุณเข้าใจเขาเขาเข้าใจคุณนะครับหรืออยู่ตัวคนเดียวเป็นสิ่งที่มีความหมายมากในช่วงนี้ ราศีพิจิกนะครับ อาจจะสนใจทำกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมหรือช่วยเสริมสร้างความสงบทางใจ ในช่วงนี้ เช่นการทำสมาธิการปลีกตัวเพื่อทบทวนตัวเอง นะครับการเดินทางไปในที่เงียบเพื่อพักผ่อนหย่อนจิตหย่อนความเครียดนะ การแก้ปัญหาต่างๆที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในจิตใจ ใครที่มีปัญหาต่างๆที่ซ่อนเร้นในจิตใจ มีโอกาสได้เผชิญกับความรู้สึกภายในที่ยังแก้ไม่ได้หรือไม่ได้แก้ไขการสื่อสารในเชิงลึกกับตัวเองนะครับหรือการ หรือแบบเป็นลักษณะของการแบบ การแบบปล่อยวางปัญหาที่สะสมมานานอย่างนี้ดีกว่านะครับมันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ดาวพุธจะช่วยให้ราศีพิจิกสามารถวิเคราะห์และ วิจารณ์หรือว่าเป็นลักษณะของการวิเคราะห์ในเรื่องที่ซับซ้อน หรือพูดคุยในเรื่องที่ซับซ้อนได้เป็นอย่างดีเพราะว่ามันมันอยู่ในเรือนลึกลับซับซ้อนหรือการติดต่ออะไรที่ลึกลับซับซ้อนการพูดอะไรต่างๆที่ เป็นเรื่องลึกลับลับซับซ้อนจะมีคนอื่นน่าสนใจคุณเป็นพิเศษซึ่งคุณอาจจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ลึกลับเรื่องซ่อนเร้นในมิติเหนือธรรมชาติกับใครบางคนซึ่งอาจรวมถึงการปรึกษาหารือกับผู้อื่นเกี่ยวกับปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ไข โดยนำไปสู่การปลดปล่อยตัวเองจากภาระที่หนักอึ้งก็เป็นไปได้ในลักษณะของดวงดาวการใช้เงินในสิ่งที่ไม่คาดคิดก็จะเกิดขึ้นชาวราศีพิจิกควรระมัดระวังในการใช้จ่ายเงิน ดาวศุกร์ในเรือนนี้อาจจะทำให้การเกิดการใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเช่นการลงทุนในสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือการใช้เงินเพื่อคนอื่นการควบคุมรายจ่ายให้สมดุลจะเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้รายจ่ายจะค่อนข้างมาก รายจ่ายแบบกระทันหันรายจ่ายแบบคาดไม่ถึง อย่างไรก็ตามนะการใช้เงินนะครับเพื่อการเดินทางไกลหรือการพักผ่อนเพื่อความสงบทางจิตใจเป็นสิ่งที่ชาวราศีพิจิกอาจสนใจในช่วงนี้อาจจะได้ทำหรือควรพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจ นะฮะใช้เงินในเรื่องนี้ด้วยนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะครับมันบอกถึงการพัฒนาความสัมพันธ์กับตนเอง หมายถึงว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องพัฒนา ตัวเอง ในมิติแบบรักตัวเองให้มากในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการกลับมาสำรวจอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจและจิตใจตนเองเนี่ยสำคัญมองหาความสุขที่อยู่ภายในและลดความผูกพันกับสิ่งที่เป็นสิ่งภายนอก ความรักที่มาจากภายในจะเป็นสิ่งที่ทำให้ราศีพิจิกสามารถปลดปล่อยและรู้สึกวางและรู้สึกสงบ การใช้เวลาทบทวนตัวเองและหาความหมายใหม่ในชีวิตจะเป็นผลดีต่อการพัฒนาจิตใจและการก้าวไปข้างหน้าของคุณเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทบทวนตัวเองและค้นพบความลึกซึ้งของจิตใจ นะครับช่วงนี้คุณอาจจะเกิดรับรักลับๆมีรักลับๆนะฮะหรือว่าบางท่านจะเกิดรักออนไลน์นะครับหรือแฟนของคุณจะมี เขาปกปิดคุณ มีเรื่องความลับกับคุณหรือคุณมีความลับกับเขามันแปลว่าจะมีต่างเพศใกล้ตัวมีความลับกับคุณก็ได้มันจะแปลอย่างหนึ่งว่า บางท่านที่มีหุ้นส่วนหุ้นส่วนจะมีเรื่องลับลมคมในมีเรื่องยากจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะฮะกับหุ้นส่วนหรือต่างเพศหรือกับคนรักก็เป็นไปได้ ดาวการงานยังอยู่ในจุดลาภการงานใดๆที่คุณสร้างสรรค์เนี่ยมันก็ยังเป็นปัจจัย ทำให้สร้างคุณค่าในตัวคุณได้อยู่นะครับหลังวันที่สิบเจ็ดตุลาไปดาวการงานเข้าสู่จุดวินาศระวังการงานผิดพลาดระวังเอกสารผิดพลาดระวังได้ทำเอกสารซ้ำนะครับระวังแฟนคนรักเจ็บป่วยนะครับรวมถึงตัวเองด้วยนะครับนะบางคนเนี่ยรายจ่ายจะค่อนข้างเยอะเพราะดาวศุกร์เป็นจุดวินาศนะแต่มีโอกาสได้เงินแบบลับๆได้เงินแบบแปลกๆได้เงินแบบคาดไม่ถึงหรือบางคนได้การหนุนหลังจากต่างเพศมีต่างเพศเข้ามาหนุนหลังสนับสนุนอยู่เบื้องหลังในการทำกิจกรรมบางอย่างแบบลับๆหรือถูกช่วยเหลือจากต่างเพศแบบลับๆหรือมีรักลับๆเข้ามานะครับที่เกิดขึ้นในดวงชะตาจะเช็คดวงนะครับก็แนะนำดูกับลูกศิษย์ก็ได้นะนะครับเขาจะส่งเป็นแบบ ไฟล์เสียง นะครับให้นะ เนี่ยแบบเนี้ย ส่งคลิปด่วนเนี่ยจากนั้นส่งคลิปให้เนี่ยขอบพระคุณมากทำนายตรงมากๆเลยค่ะเนี่ย ตรงกับชีวิตมากขอบคุณครับอันนี้ก็ดูกับลูกศิษย์เอานะ นะครับเป็นการดูจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากของเราโดยตรงนะครับ ท่านใดที่อยากจะได้เครื่องรางนะจริงๆเดี๋ยวเครื่องรางเนี่ย เป็นของมงคลคำว่าวัตถุมงคลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสร้างตามห้วงเวลามงคลนะครับคือเวลาเนี่ยมันสำคัญมากนะถ้าไม่มีเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยนะครับก็จะไม่มีนะครับ ไม่ทั้งไม่มีระยะทางไม่มีการเคลื่อนที่นะครับไม่มีความเร็วนะครับคือเวลานี่สำคัญมากนะครับฉะนั้น วิชาโหรเป็นวิชาที่สนใจในเรื่องของฤกษ์นะครับนั่นคือวันเดือนปีเวลาและสถานที่นะครับนำมาพยากรณ์ดวงชะตาฉะนั้นวัตถุมงคลเนี่ยเวลาสร้างเพื่อจะให้มี สิ่งมงคลกับตัวเราเราก็ต้องอาศัยวันเดือนปีเวลานะครับที่ดีนะครับ อย่างเครื่องรางเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเครื่องรางที่สร้างขึ้นจากดวงชะตาอันนี้เป็นรูปแบบของยันที่เขียนขึ้นจากดวงชะตารูปแบบหนึ่งนะครับนี่คือ ยันพญาหงส์อุ้มดวงชะตานะครับยันเนี้ยมีที่มาที่ไปก็คือว่า ยันเนี้ยเป็นยันโบราณนะครับที่ใช้เป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาหงส์ ซึ่งจะมีในตำนานในพญาหงส์เกิดถึงเจ็ดพระชาติไม่ว่าจะเป็นสุวรรณหงส์ นะฮะหังสชาดกมหาหังสชาดกนะครับก็มีหลายพระชาติ ซึ่ง ในที่นี้เนี่ยนะครับเป็นท่าพญาหงส์กำลังจะตะปบเหยื่อเป็นท่าได้เปรียบนะครับเมื่อใครที่ได้เขียนยันพญาหงส์นี้ชีวิตจะได้เปรียบทำอะไรก็จะชนะชีวิตก็จะสูงส่งดั่งหงส์หงส์เนี่ยเป็นสัตว์ชั้นสูงในโบราณนะครับในชาดกนะครับอันนี้ผมเขียนให้เขานะส่งไปต่างประเทศนะครับ ซึ่ง ยันพญาหงส์เนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยคือเขาเป็นลูกศิษย์ผมแบบว่าเขาดูดวงกับผมมาประมาณเจ็ดปี แล้วก็เขาจะชอบแบบอยากมีเครื่องรางเอาไว้หนุนดวงเนี่ยคนเนี้ยอย่างคนเนี้ยเขาบอกว่ามีหนูมีเรื่องมาแชร์ค่ะหนูทำงานอยู่ต่างประเทศอยู่เยอรมันทำโรงงานมาสิบห้าปีเคยดูดวงกับอาจารย์ไว้แม่นมากตรงทุกอย่างเนี่ย พอดีหนูได้บูชาเครื่องรางของอาจารย์มาด้วยเมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้ชีวิตดีขึ้นมากหลายอย่างหนูลาออกจากงานประจำแล้วค่ะพอดีได้ทำธุรกิจที่นี่มีคนคอยช่วยลูกค้าเยอะมากหนูได้เงินมาก้อนใหญ่จากธุรกิจไม่ถึงปียี่สิบล้านวางแผนอีกสามปีจะกลับไทยตอนนี้กำลังจะไปซื้อบ้านกับที่ดินไว้ให้แม่ชีวิตหนูลำบากมาหลายปี นะฮะที่อาจารย์ทำนายมายี่สิบห้าข้อเกิดขึ้นหมดแล้วไม่ถึงปีอาจารย์ทายแม่นมากได้เงินก้อนใหญ่นะฮะ แม่นเหมือนตาเห็นเครื่องรางก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้เขาบูชาไปหลายอย่าง แต่อันเนี้ย เขาแนะนำให้เพื่อนเขานะครับ นี่กำลังจะส่งไปอันนี้เป็นดวงเพื่อนเขานะครับอันนี้ก็แต่ละอันเนี่ยนะครับก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าเวลาวาดนะครับเขียนเนี่ยลงอักขระต่างๆจะลงด้วยลายมือในฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตานะครับนี่ยันพญาหงส์อุ้มดวงชะตา ชีวิตจะสูงส่งดังหงส์รวดเร็วดังหงส์อุ้มดวงทุกด้านเสริมดวงทุกด้านนะครับ